สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะผัดเผ็ดปลาไหลครับ <coughs> นี่ครับ ชุดนี้นี่ได้ ได้ปลาเจ้านี่ครับแมลงวาเนาะชุดนี้นะ ตัวใหญ่ ชุดนี้เป็น อี พี หนึ่งครับ เที่ยวเลย อันนี้ก็ นี่ก็ยักษ์ใหญ่เหมือนกัน นี่เอาไว้แกงอ่อม นะฮะ อันนี้ มานะครับ อืม ผัดตัวใหญ่ก่อน ผัดเผ็ดปลาไหล <coughs> อันนี้เป็นพริกแกง เดี๋ยวตำเองเลยครับ ฝากเขาซื้อมาบ่ได้สักกำ อันนี้เป็นพริกแห้ง พริกดิบ พริกขี้หนู กะปิ ไอ้ขมิ้นน้อย กระชาย หอมแดง หอมขาว กระเทียมนะครับ อันนี้ผัก ใส่มาอีกหมดละ นี่ใบกะเพราครับ อันนี้กระชาย ก็เดี๋ยวผมซอยใส่ครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก เดี๋ยวตำพริกแกงครับผม แกง
นิดหน่อย
เออลืมใส่ตะไคร้ฮะหวานแล้วนะ เดี๋ยวละ อย่ามัน ฮะ มามามา
บุ๊บบุ๊บบุ๊บฝานฝานใส่น้อยๆกะ
ตะไคร้ครับ ลืมตำ
เร็วๆเองเหรอ
กระชายครับผม ถูกไหมครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ ปรุงรสก่อนเนาะ เอาได้ครับ กันมือ มันหอยใส่ก่อน มันหอย
เห็นละ
อ๋อ ซีอิ๊วขาว ใส่ไปครับ เค็มเค็ม รสดี จูบ แต่ไฟลีลามัน
ผมรู้เหรอ
ชูรสปดโรนี่ เต็มองค์มือเนี่ยครับ ปึ้ม แห้งได้ละนี่ครับ กะเพราใบมะกรูดใส่ไปแล้วครับ กับมีพริกไทยป่น พริกไทยเม็ดบะหมี่ เอาละครับผัดเผ็ดปลาไหล